สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปของสี่ลาวของเมื่อวานนะคะเพื่อนๆก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า ยี่สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็จะมาสรุปเนาะพี่ใจก็ให้เด่นรวมอยู่ที่ สี่ ห้า หก นะคะ หก กับ เก้า ตัวเดียวกันวิ่งรูดทุกรอบนะคะเพื่อนๆมาดูผลของลาวสตาร์นะคะพี่ใจให้เด่นที่สามกับสี่นะคะเพื่อนๆสามก็คือแปดพี่ใจก็ วางไว้เนาะผลที่ออกคือ เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะคะเพื่อนๆสาม ศูนย์มาสามมาในเด่นสามนะคะแล้วก็ เข้าที่หกในเด่นรวมนะคะเพื่อนๆ เข้าหกเด่นรวมนะคะแล้วก็ เข้าเก้านะคะหลักร้อยสายวิ่งสายรูดถ้าใครหยิบไปเนาะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับหกนะคะ หนึ่งกับหกผลที่ออกก็คือ สี่ แปด สาม สาม สี่ สี่มาทั้งบนทั้งล่างค่ะเพื่อนๆถ้าสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่าตอนนี้พี่ใจก็หลุดไปนะคะเพื่อนๆส่วนลาวสามัคคีพี่ใจก็ให้เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะผลที่ออกคือสาม หก แปด ห้า สาม ห้ามาค่ะเพื่อนจ๋าหกมานะคะในเด่นรวมเนาะถ้าใครหยิบจับมานะคะอันนี้ก็หลุดไปนะคะตัวเด่นของพี่ใจเนาะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นอยู่ที่สองกับสามนะคะผลที่ออกก็คือสาม เก้า สาม ศูนย์ เจ็ดนะคะเพื่อน สามมานะคะเพื่อนจ๋ามาสาม เก้า เก้า สามตัวกลับตัวเด่นเนาะ สาม เก้า เก้า สามตัวเด่นนะคะเท่ากับรอบนี้ก็มาสองลาวนะคะลาวสตาร์กับสตาร์ วี ไอ พี นะคะเพื่อนจ๋า ก็ มีเข้ามีหลุดเนาะปะปนกันไปนะคะเพื่อนจ๋า เราไปต่อของวันที่ห้ากันเลยวันนี้นะคะเพื่อนจ๋า วันที่ห้าก็เหมือนเดิมค่ะสี่ลาววันนี้นะคะลาวเด่นรวมให้ที่หนึ่งศูนย์เก้าวิ่งรูดทุกรอบนะคะเพื่อนๆทุกลาวเนาะ อ่าส่วนเด่นเฉพาะรอบพี่ใจคิดสูตรออกมาให้เนาะก็คือลาวสตาร์ให้เด่นที่สามกับห้า สามกับแปดตัวเดียวกันนะเพื่อนๆวิ่งรูดนะคะพี่ใจก็วางให้ตัวเจาะด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็แคปไว้จัดไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แล้วก็ลาว วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นที่หนึ่งกับหกนะคะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันพี่ใจก็ วางให้นะคะตัวที่ชอบเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็จับไปนะคะพี่ใจก็จับให้กับตัวเด่นพี่ใจพูดประจำนะเด่นรวมเขาจะมาประจำนะคะ ส่วนลาวสามัคคีวีนะคะพี่ใจให้เด่นที่หนึ่งกับเก้านะคะเพื่อนๆอ่ะหนึ่งกับเก้าตัวเดียวกันอีกแล้วหกนะคะไม่แน่นะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้มา สี่มาตลอดเลยเนาะ โอเคนะคะพี่ใจก็วางให้ถ้าวิ่งรูดนะคะหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเนาะเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้าอันนี้แต่พี่จะวางเฉพาะ ในรอบแล้วก็ตัวเด่นที่จับให้นะคะส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็วางตัวเจาะให้นะเพื่อนๆชื่นชอบก็จะเอาตามพี่ใจก็ได้ถ้าไม่ชอบที่พี่ใจวางให้ก็สามารถที่จะหยิบจะจับเอาได้นะคะเพื่อนเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันบางทีคนชอบตัวเลขนี้คนนี้ชอบตัวเลขนั้นนะคะเพื่อนก็ หยิบจับเอาได้นะคะเพื่อนแต่พี่ใจจะบอกไว้ว่าในเด่นรวมนะคะเพื่อนถ้าไม่ต้องคิดเยอะสายวิ่งสายรูดนะคะสำหรับสายวิ่งของพี่ใจเนาะที่ชอบ เลขวิ่งก็สามารถจะหยิบเอาในเด่นสามตัวนี่ค่ะ ไปไปเจาะทุกทุกรอบได้เลยนะคะเพื่อนๆโอกาส ที่จะเข้ามีเยอะนะคะเพื่อนจ๋าอย่างเมื่อวานนี้ก็เข้าตลอดเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ใจเพื่อ จะได้มีกำลังใจทำคลิป สรรหาตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องทุกวันนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอขอบคุณทุกแรงกำลังใจที่มอบให้พี่ใจโดยตลอดมานะคะขอบคุณค่ะ